สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำบอกลูกค้านะครับผมสำหรับปืน2ระบบนะครับ ปืน2ระบบก็จะเป็นปืน หนังสติ๊กครับผมเป็นปืนหนังสติ๊ก แล้วก็เป็นปืนยิงปลาในกระบอกเดียวครับผม ก็จะมาตอบโจทย์บอกลูกค้าให้รู้กันครับ ลูกค้าหลายๆคนได้ถามกันเข้ามาครับผม บางท่านก็อาจจะไม่รู้ว่าปืน2ระบบคืออะไรครับผม ปืน2ระบบก็คือ เป็นปืนยิงปลาและปืนหนังสติ๊กในกระบอกเดียวครับผมสามารถ ใช้ในกระบอกเดียวได้2ระบบคือยิงปลากับยิงนกครับผม หรือใครจะเอาไปยิงหนูก็ได้ครับผม วันนี้ก็จะมา บอกวิธีการใช้ด้วยครับผม สำหรับปืน2ระบบ สั้นนะครับผมเป็นแบบยกยิงครับผม ช่วงชัก105ครับผม ความยาวรวมๆก็130เซนครับผม ใช้ไกขึ้นวงกลมครับ แล้วก็จะเป็นลูกดอกสแตนเลสครับผม แบบนี้ครับผมแล้วก็ มีรอก PVC สาย EP ให้20เมตรครับผม เป็นพร้อมใช้ครับปืนพร้อมใช้ครับ แล้วก็จะมี รอยหยักตรงนี้ครับผมเอาไว้สำหรับคล้องเอ็น ขึ้นมา วิ่งไปหาท้ายปืนครับผม ลูกดอกเราก็จะมาเกี่ยวกับที่ไก มีสายตรงตูดลูกดอกครับผม สายตรงตูดลูกดอกตรงนี้ นะครับ เอามาเกี่ยวกับไกแล้วเราก็ ใช้สาย ยิงปลาตัวนี้สีแดงครับผมปลดขึ้นมาข้างบน เอามาคล้องตรงนี้ แล้วก็พร้อมใช้ยิงได้เลยครับผม นี่คือปืน2ระบบครับผม วันนี้ผมจะไปทดสอบให้ดูกันครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูเป้าก่อนครับผม เป้าตรงที่ ตรงนู้นนะครับตรงกล่องนะครับผมแล้วก็ขวดที่ตั้งอยู่ กล่องลังครับผมที่ผมตั้งไว้ครับผม ก็จะยิงใส่ตรงกลางนะครับผม ที่เป็นจุดดำๆครับผม แล้วก็จะเทส ยิงปืนหนังสติ๊กให้ดูด้วยครับผม พร้อมกันเลยครับในคลิปเดียวครับผม เดี๋ยวเราไปทำการยิงกันเลยครับผม ว่าจะแม่นหรือไม่แม่นยังไงครับผม ครับ เราก็ปลดตรงนี้ออกมาครับผม ปลดยาง ออกมาแล้ว คล้องขึ้นไปด้านบน แค่นี้ครับ แล้วก็เก็บสายหนังสติ๊กเก็บไว้เหมือนเดิม แล้วก็ปลดรอก PVC ของเรานะครับออกมา ลูกดอกก็จะเอามาคล้องแบบนี้ครับผม เห็นไหมครับ คล้องแบบนี้แล้วเราก็ไล่สายไปหาปลายกระบอกปืนนะครับ คล้องไว้ก่อน ค่อยๆไล่ไปครับ สอดเข้าไปใต้สาย ยางนะครับ แล้วก็มาเก็บที่ เก็บตรงนี้ครับ เก็บที่เรา ทำไว้ที่ผมทำไว้ให้นะครับที่เก็บลอก PVC ครับผม เชือกก็จะเข้าตรงร่องพอดีครับผม อันนี้เราก็มาขึ้นกันเลยครับ มาขึ้นปืนหนังสติ๊ก ขึ้นปืนยิงปลานะครับระบบยิงปลา สองมือครับผมเพราะว่ายางอาจจะแข็งหน่อยครับ พยายามขึ้นให้ตรงกลางครับผม เวลาเราใช้ก็จะได้วิ่งไปตรงครับ โอเคครับผม ก็จะได้แบบนี้ครับ นะครับ ลูกดอกก็จะเป็นแบบนี้ครับผม อยู่ในแนวนี้ครับ รางผมใช้รางเป็นเหล็กกับไม้ครับไม่เป็นสนิม แล้วก็ ไม่มีร่องครับผมเป็นประยุกต์ใหม่ครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ พร้อมใช้ครับผมเดี๋ยวไปยิงกันเลยนะครับผม ตรงกล่องรางนู่นนะครับไกลๆนะครับประมาณ15 เมตรได้ครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่าจะแม่นหรือไม่แม่นยังไงครับผม พอดีผมก็ไม่ได้ยิงมาหลายวันแล้วครับผม ก็โอเคครับผมแม่นอยู่ครับผม ก็เข้ารูตรงกลางเลยครับผม ระยะนี้ครับประมาณ10 เมตร15 เมตร20 เมตร ก็ยิงได้ สบายครับผมยิงตรงครับ ลูกจะไม่ตกครับ ยิงได้สบายครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปทดสอบ แบบอีกระบบหนึ่งเลยครับผม เป็นหนังสติ๊กครับผม เราก็เก็บสายตัวนี้เข้าไปไว้ที่เดิมครับ แล้วเราก็เอาหนังสติ๊กขึ้นมา ปลดขึ้นมาแล้วนะครับผมเราก็เอามาขึ้น ใส่กับไกครับผม ดึงมา แบบนี้ครับ ลูกกระสุนเราก็ ใช้เป็นลูกแก้ว เซรามิก ได้ หรือเป็นลูกแก้ว ใสๆก็ได้ครับผม16 มิลครับ หรือจะเป็นลูกดิน แบบนี้ก็ได้ครับผมลูกดินนาครับผม เราก็ใส่ไปเลยครับ ให้ชนไกลครับสุดไกลครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปพร้อมยิงครับ เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ ไม่เป็นไร ครับ เห็นอยู่นะครับผม ขึ้นยางไม่ยากครับผมผมจะตั้งไว้ให้กลางๆลูกค้าซื้อไปก็ ถ้าอยาก ให้มันแรงขึ้นมากๆก็สามารถปรับยางได้ครับเหมือนยางหนังสติ๊กเราครับผม เรียบร้อยหมดครับ พอดีผมไม่ค่อยได้ยิง พักนี้ ทำปืนทุกวันครับผม ก็อาจจะ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างครับผม เป็นลูกเซรามิกบ้างนะครับ ครับผมไม่เหลือครับผม เรียบร้อยหมดครับ ต่อไปเป็นลูกแก้วครับผม 16 มิลนะครับ ถ้าเป็นลูกเล็กหน่อย ประมาณ 6 มิล 8 มิลอะไรนี้ก็ อาจจะ ยิงได้ใกล้ๆ ถ้ายิงไกลก็อาจจะแบบแวไปอะไรเงี้ยสลับไปไม่ตรงครับผม อยากให้ลูกค้าใช้เป็นแบบลูก 16 มิลมากกว่า เพราะน้ำหนักจะดีมาก ครับผมเรียบร้อยหมดครับ สินค้าของผมมีเก็บปลายทางนะครับ แต่ถ้าโอนก่อนก็ส่งฟรีครับ ราคา ไปดูได้ใน คลิปก่อนๆหน้านี้ครับผม เรียบร้อยหมดครับ ช่วงนี้ผมลดราคาให้1 เดือนครับ ช่วงโปรครับผม ได้ไปใช้กันครับ ปืนแม่นอยู่ครับ อยู่ที่เราเล็งครับผม เรายิงไปลูกสองลูกเราก็จับทางได้ครับผม ยังได้อยู่ครับ ผมจะเก็บปิดท้ายด้วยลูกดินครับ เรียบร้อยครับผม พอดีผมไม่ค่อยได้ยิงหลายวันแล้วครับทำปืนก็ อาจจะมีถูกบ้างไม่ถูกบ้างครับผม แต่ลูกค้าได้ไปไม่ต้องกลัวครับรับประกันผมปรับศูนย์ไว้แล้ว แม่นทุกนัดครับ ยิงเสร็จแล้วเราก็มาเก็บได้ครับ เก็บสายไว้ ก็โอเคนะครับสำหรับ ปืนหนังสติ๊ก ยิงปลานะครับ2ระบบ ก็ใช้กันแบบนี้ครับผม ก็มาตอบโจทย์ให้ลูกค้าจะได้รู้ วิธีการใช้ซื้อไปใช้ยังไงอะไรอย่างนี้ครับ พอดีลูกค้าบางท่านก็ไม่รู้ถามกันเข้ามาว่าปืน2ระบบคืออะไรครับผมวันนี้ก็มาบอกให้แล้วครับผม ก็ยังไงก็ช่วยกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ผมด้วยครับ จะได้ ดูกันเยอะๆครับผมจะได้เข้ามา ซื้อปืน ของถูกๆไปใช้กันครับผมตอนนี้ช่วงลดโปรด้วยครับ1เดือนครับผม ราคาเริ่มที่ 1,550 ครับผม จนถึง 2,500 ครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ